เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับห Ming กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนทำไฟเปิดปิดด้วยสวิตช์เพียงอันเดียว งงละสิเป็นยังไง นี่นะดูสวิตช์เดี๋ยว ดูสวิตช์เนี่ยฮะไฟพวกนี้ผมติดเอาไว้นะ ดูสวิตช์นะ ปิดจึ๊บ บุบ ดับทั้งบ้านนะครับผม เป็นยังไงล่ะ เวลาแบบ แล้วเหมือนโลกความจริงอะมาเนี้ยแบบ เนี่ยกับอุ้ยบ้านพังเลยแป๊บนึงนะ บึ้ม บึ้ม เนี่ยแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้โอ้ทำงานเสร็จอะไรอย่างงี้นะฮะอาจจะไปแบบเหมือนเล่นเป็นเนื้อเรื่องเพื่อลง YouTube อะไรเงี้ยกลับบ้านเปิดไฟดีกว่า ฟึบฟึบฟึบเปิดทั้งบ้านนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าทำไงไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ก็มีตามข้างล่างนี้เลยเมื่อกี้อาจจะมีเสียงแบบเหมือนทีวีรบกวนเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะผมลืมปิดทีวีนะครับคราวนี้ผมก็ได้ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับผม น่มาเริ่มวิธีสร้างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมลืมแนะนำอันนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับผมแบบเหมือนเป็นแบบตอนกลางวันก็จะเปิดเอ้ยตอนกลางวันก็จะปิดตอนกลางคืนก็จะเปิดนะครับผม เอาเลยนี่ก็เป็นสมมุติอ่ะอันนี้เป็นบ้านผมนะแล้วผมก็จะแบบ นี่วางสวิตช์ไว้ตรงเนี้ย แล้วแบบถ้าสมมุติใครจะวางไว้ตรงนี้มันจะง่ายนะแต่ว่าผมแนะนำให้วางตรงนี้นะครับมันเหมือนแบบ จะสมจริงกว่าอะไรอย่างนี้นะ นี่แล้ววิธีถ้าเราวางอย่างนี้แล้วทำไงล่ะก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้ นี่ ผมแนะนำนะคะให้ไปสวิตช์แล้วเปิดค้างเอาไว้นะเปิดค้างเอาไว้เพื่อให้รู้ไงว่า redstone มันจะได้ไปทางไหนจะได้แบบเหมือนวาง redstone repeater อะไรไว้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ นี่พอเรามาถึงหลังบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ให้ต่อ redstone มาตรงนี้ปึ๊บ นี่ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมต่อขึ้นไป เว้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ redstone torch ปักตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วถ้าสมมติแบบผมจะวางไฟไว้ตรง มุมนี้กับ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ กับมุมนี้ ผมก็แค่ นี่เลยใช้ redstone นะครับต่อจากตรง redstone torch ที่เราปักไว้ข้างบนเนี่ยต่อมา เห็นไหมก็จะได้แหละ นี่ นี่นะครับนี่ดูแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยแบบเป็น redstone ไปคัดๆเนี่ย จะสูงก็ดีก็ได้นะสูงก็สองอัดก็ได้แบบสูงไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับผม นี่แล้วเวลาเนี่ยเหมือนแบบมา เปิดปุ๊บ บึม เป็นอย่างนี้พอปิดก็ปึ๊บ ได้ไงเปิดปิดเปิดปิด เป็นไงล่ะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครแบบ อยากให้สอนสร้างอะไรพวก แบบ ยังไงอะสอนแบบ สอนสร้างอะไรก็ได้สอนแบบสร้างแบบเครื่องอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมแต่ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็ขอย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไปด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ